Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์เหนียวแน่นหนึบ บุกเสมออาร์เซนอล 0-0 อยากชนะจนไร้น้ำใจลิเวอร์พูลรับสุดโหดครองบอลสุดแกร่ง กดจนอาร์เซนอลเสียเชิง บุกเสมอแบบได้ใจ มีเพิ่มเป็น 35 คะแนน อย่างรั้งอันดับ 4 ของตารางอย่างเหนียวแน่น ก่อนที่จะไปพูดถึงเกม ขอชาร์จดราม่าก่อนเลย โอเคว่าในเกมมันมีจังหวะที่ต่างฝ่าย ต่างเจ็บและไม่เคลียร์ทิ้งให้กัน เพราะมันไม่ได้เจ็บจุดอันตราย แต่ไอการที่เพื่อนร่วมอาชีพเจ็บเข่า ซึ่งเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนและไปผลักเขาซ้ำเพราะอยากเล่นเร็ว นี่มันต้องเอาสันดานแบบนี้มาจากไหน คุณเป็นนักฟุตบอลควรจะรู้ดีว่าการเจ็บเข่ามันเป็นยังไง แล้วคนในวงการเขาก็ให้เกียรติด้วยการให้ทีมแพทย์เข้ามาดูให้ไวที่สุด เข้าใจว่าแบดลี่เองมันก็แสบที่เจ็บแล้วขยับกลับมาในสนาม แต่มันก็เหลี่ยมในเกมปะ แล้วนอนเจ็บมันก็เจ็บจริงๆนะจนต้องหามลงเปอ่ะผมว่าบางทีมันควรจะมีความเป็นคนมากกว่าเกมกีฬา ไม่เคยพบเคยเห็น เพื่อนร่วมอาชีพเจ็บหนักพ่อจะเล่นต่อแบบไร้น้ำใจแบบนี้ มาว่าถึงรูปเกมกันบ้าง ต้องยก Man of the Match ให้มิลอสเคอร์เกส ที่เก็บบุคโยซาก้าได้อย่างอยู่หมัด ไอปีกสไตล์เชิงที่ตัวพอๆกันนี่ วัดความเร็วของชอบเจ้าตัวเลย เป็นวันที่เล่นเกมรับได้อย่างโดดเด่น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในซีซั่นนี้ หรือบางทีอาจจะในชีวิตของเขาเลยด้วยซ้ำแต่คนที่ควรต้องคารวะจริงๆ คืออาร์เนอร์ชลอตแม้สกอร์ที่ออกมาจะแบ่งแต้มกันไป แต่ว่ากันด้วยรูปเกมและแผน เขาชนะมิเกลอาร์เตต้าแบบเหนือชั้น ทั้งสภาพทีมที่ไม่พร้อม และสถานการณ์ก่อนเกมที่เป็นรอง โดยแบ่งเป็น 2 ช่วง คือครึ่งแรกกับครึ่งหลัง เอาครึ่งแรกก่อน ด้วยความที่ไม่มีกองหน้า และความมั่นใจที่ด้อยกว่า มันบีบให้ลิเวอร์พูลต้องรับลอโต้ ซึ่งใครจะคิดว่าเราจะเล่น compact ช่วยกันได้แบบเหนียวแน่นหนึบ จนอาร์เซนอลไม่ได้สร้างอันตราย ให้อาริซงเบเกอร์ต้องเหนื่อยเลย รับสบายๆทุกลูก และเราทุกคนก็รู้ว่าพอครึ่งหลังเริ่มมา อาร์เซนอลที่ต้องการฉีกแต้มจากทีมตาม จะมาเดินเกมรุกพับสนามบุกแน่ แต่สิ่งที่ออกมากลับกลายเป็นช็อกเอมิเรตใครจะคิดว่าลิเวอร์พูลจะดันสูงครองบอลสู้ กดจนเจ้าบ้านต้องลงไปรับในแดน เปอร์เซ็นต์ครองบอลพุ่งไปกว่า 74% key หลักที่เรากดหัวจ่าฝูงได้คือ ความละเอียดและความแม่นยำในการต่อบอล จังหวะไหนควรเล่น จังหวะไหนไม่ควรเล่น เรียกได้ว่าตัดสินใจได้สมบูรณ์แบบ อีกอย่างคือการจำกัดการสลับตำแหน่งวิ่งสอดของอาร์เซนอลด้วย man mark มีช็อตหนึ่งที่ฟานไดตามเชซุสมาถึงกลางสนามเลย คือทำแผนกันมาได้ดีจริงๆ แล้วนักเตะก็เล่นได้ตามแผน ไม่ว่าอาร์เตต้าจะมีตัวหรือ squad depth ที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าลงมาไม่ได้เล่นกับบอลมันก็เปล่าประโยชน์ และนี่คือคลิปหลังเกมอาร์เซนอล ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ